ยวไม่พอพระไตเดียวน้องบ่หมายรวมความไปเที่ยวไกลไกลเที่ยวไกลไกลเสียได้บ่มาอินยานตับอินกำเวนสักกะเส้นลงมอย ลงมอยปิ่นสาบิสะบอยลมก็ลงเล่งลงเลงเห็นนั่นเด้อเห็นนั่นเด้อลาสะเบสะเบละเมื่อมาอาสิหอยตัวตอมตัวตัวตอมตัวนี่อวยโอนวนเตลาโพเซไปตามผู้เขียงแค่แกมหัวบัวบานบางกลางทุ่งใบโบกบัวบานบางกลางทุ่งใบโบกลมนั้นเด้อลมนั้นเด้อลมพัดไปเปียสะเหลี่ยมกันเส้นใบ งามไหลเด้งามไหลเด้งามปฏิปทอนไทยพระอินทร์ก่อนลงมานิจาคนงามบาลังสีสวยโกพระจันทร์โทเธอปาดวงดาลาบปานหน้าของอุ่นบาดนั้นเด้อบาดนั้นเด้อบาสนาสมบูรณ์ขอยิ้มหน่อยหน่อยก็รอดูแม่หนู ยิ้มยอดสู่ยิ้มยอดสู่ในทำท่าเพิ่งเพิ่นมาตานังเพิ่นเมื่อไม่ใจบ่มอยยิ้มอันนี้เถิดแม่หนูน้อยยิ้มอันนี้เถิดแม่หนูน้อยยิ้มหน่อยละเวลาจะลำยิ้มหน่อยละเวลาจะลำบนตานีมหาเสน่ห์บนตานีมหาเสน่ห์หอมดอกสะเลเตนี่สะเลลอยลมว่าชมนางยิ้มบันกี่มาเขาทีชมนางยิ้มบันกี่มาเขาทีมาผู้ดีโคแต่ผู้แลเร็วแง่สะอ่อนหอมดอกซ้อนให้กีฬามาลิมวัน ดอกซ้อนให้กีฬามาลิมวัน ตัวฉันเกียกสันลำพึงตัวฉันเกียกสันลำพึงสองไหลของคุณนี่ก็ตึงสองตุ่มของคุณนี่ก็ตึงทำให้ฉันคะนึงถึงผู้สิ้นบานใบหน้าของคุณก็ละหัวสวยใบหน้ามาอยู่ดีก็ละหัวสวยผมเป็นมวยเก็บเก้านาลีนชวนช้อนไอ้มันดอกจะปีนชวนช้อนไอ้มันดอกจะปีโอ้เขาหอมสักทีเขารู้สักทีแล้วก็จับสักทีจะได้ไหมแก้มอุ่นทุนใจหน่อยบ่บังคอยสิริหวมทุนใจหน่อยบ่บังคอยสิริหวมบุญว่าหักนัดรวมบ่เพียงพอเต็มตาแก้วดอกฟ้าใครจะได้มาดม ดอกฟ้าใครจะได้มาดมตัวฉันนี่ไม่มันจะได้ชมตัวฉันนี่ไม่มันจะได้ชมเพียงจะได้เฮ็ดมาดมก็จะเอื้อมไม่ถึงสวยแท้สวยจริงก็ยืนนิ่งยืนพอใครนอจะมาเหมือนผิวโป่งพวกใครกับวงเดือนผิวโป่งพวกใครกับวงเดือนห่างไกลไม่เหมือนละชมเจ้าก็ไม่คือเมืองพลหรือบ่ละเบือบ้านไผ่เมืองพลหรือบ่ละเบือบ้านไผ่หาใส่กับบ่พอบ่คือเจ้าผู้สวย ทางย่างสีสุราแต่บ่มีผู้งามปานนี้เด้อเนี่ย เออหุ่นจำนี่กับบ่มีเด้ทางย่างสีสุรา เออหุ่นจังคนจะไหนมาเป็นตาหักเป็นตากอดเป็นตาสู้นขิ้งดีแต่
เอาทางบ้านข่อยก็บ่มีบ่ระเบือก็มีผู้เดียวนี่ล่ะมีแต่ข่อยคือกัน
เอาหมอแค้นสีต้นต้นชญาเจ้าหาหมอโกมองว่างก็นะหมอบัดนี้ มาสิ เอาบุญเอาท่านน้ำเพลินกับอะไรเลยตัวนี้เนาะ ตาใหญ่ ว่าเป็นอย่างดอกย่ามนี่ก็จะเป็นเวลาของน้ำปานะคือวานนั่นแหละเนาะแม่เนาะ ขอบคุณครับ มึงพากูลองกูล่ามให้มันเหลวงานเพิ่นเด้อมึงอย่าพากูลงห่านก่อนเวลาเด้อ โอ้กินแล้วให้มึงหูจักความ กินแล้วให้มึงพาพี่พาน้องมวนน้ำกัน ไปบอกไปสั่งมันไว้ก็มันจะพาข่อยไปมาแล้วแปะแปะ
พาไปอีหลีแล้วว่ากินเบิดเกี่ยวนี่สิพาไประเบียบอยู่พะยะโอ้
เดี๋ยวก็เป็นอย่างดอกให้ตัวข่อยไปหน้ากลางกะมาสะกอนเจ้าถ่ายยุพยักนั่นล่ะ อ่ะ ขออนุญาตบัตรค่ำแต่แม่ได้เศร้าพนกิจ อันแก้วนี่จะบาดซะก่อน ได้ยินบอกกูบอกกูสั่งมึงมาครับ กินแต่แก้วเดียวพี่น้องคือมิตรทีดีคือบ่มีคนจะคนแต่น้อง จะว่ามันอยู่ท่านคุณพิษณุ เอาหมอแคนเอาก็ได้คือกันตัวนี้ ห่วย ล่ำเดียวสิบ่ได้ผูกเชี่ยวกันสักกี่หมอ เอาแก้วขึ้นพร้อม เอาเป่าหมอเป่า เนี่ยงานจะบอกขึ้นเอาขึ้นอยู่ตอนนี้ เมื่ออื่นมาอีกเด้อ มารีในโศกใช่เด้อเมื่ออื่นนะ แจ้เขาซาว่าจะสมบูรณ์กินตะเหล่าตะยาหลายเมื่ออื่นมารีในโศกใช่เขาซาโศกใช่คือสมบูรณ์เนี่ย เอาเด้อละคันนี้ละพมเอาเด้อละคันนี้ละเนละก็สัมบัตินี้สัมบัตินี้นะยังเดินดงสัมบัตินี้นะยังเดินดงไปตามพงไผ่นะก็บานอ่อยลงไม้ไปตามภูเขากันยิงกันนะกันกาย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 มันมีลายมากล้นดงไม่ใหญ่เงาหากกันเด้อจะไปก็ต้องเป่านั่นเด้อจะไปก็ต้องเป่าต้องเป่าตกแต่งเอาของมาไปเด้อสายท้องยางแต่ก็สนก้าวไปนั่นเด้อละก็สาวนั่งลาสองคนรีบด่วนรีบด่วนรีบด่วนเด้อลุงปานเด้ออาหอมหวนหยับเมาหยับมาเสาแบ่งบานมีโหสาพสอดกาละแก่งกิ้งลิ้นตนการโดนหอมเล่มลายยิ้มเล่มลายยิ้มเล่มลายยิ้มอะไรไปต่อมาสองผู้เดี๋ยวละสามโนยามนาดูกาละแก่งกายอากาศใหญ่เมฆก้อนด่วนอาปานองเอานั้นเด้อละมาลอย เรียบโสมนั่นเด้อมาเลาะเรียบโสมเรียบทรงถิ่นตรงองผู้มันลาอยู่มันขันมันลาอยู่มันขันละแก่ก้อยเขาคอยจะมีไว้อาสู่เสียงมันห้องบอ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 นจะมีบอนเหียกสูมเหียกสูมสองทางบางทางเห็นนั่นเด้อละไปโหปานต่างนั่นเด้อละไปโหปานต่างปานต่างก็เริ่มยังดอยลอยเลี้ยหินดอยผู้จดจอดจามานีจำมีหมูลำเดียนดัวโคบตัวลำออกมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีลำหอมเล่นเป็นกระตนเล่นไงหอม คอยก็มาใจเจ้าแต่แม่ นี่แหละเขาจะเคยว่าเป็นแม่กับลูกกันเนาะแม่เนาะ ไอ้แม่ปันเล่าปัจจาเราปัจจาเบียพนันละว่า กูฆ่าข้ามาจุกูฆ่ากินก็ได้ตัวพนันละ เพราะมันหลงกืนก้อนยาสีเขียวลงท้องน้ำเบียร์ละติแม่ เออมืออื่นเขาจะไปเข่าของน้ำจะบอกว่าจะของขี่ไปเรียกติ แล้วเริ่มพอแล้วเริ่มเมียละตะมงจากมีเรียบตาดงอีบเอาแล้วไก่ไก่รีบเม็ดบ่มาควรกลัวมีหมูหัวหัวไม่เดี๋ยวไปซ้ำสอดมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีนันเด้อนันเด้อนันเด้อมีละบ่กอดตมปะบะงอคงตรงเต็งเป็นนันเด้อละมาลมตนเต็งนันเด้อละมาลมตนเต็งตนเต็งตรงเต็งพันลืมมีหลายลืมพันคือสอดแต่มาซ้อมซ้อนอยู่ในดอนเขาเอ่ยเลยไปปีนตาดฟังเสียงถาดถาดน้ำถาดน้ำน้ำน้ำตามเนื้อน้ำบาดเปิ้นน้ำบาดเปิ้นเท่าตัวป่าพังฟังเสียงดังวิ่งวางวิ่งวางวิ่งวาง มันอึดมือหลังกองตกน้ำเดินแล้วก็ไปในห้องกระเสียงดังจนลั่นโอนันนานันนานันนาโอโอนันนานันนานันนาตรงลาเข้าไปถึงกากบางเรื่องปิ่นเลิงมันเปลี่ยนเลิงเปลี่ยนอยู่ทางกลางบนปาเสภาสีแก้มแก้วเดินเข้าปานน้ำกะสีนานวลเข็นส่วนไว้ก่อนตอนนั้น นอ ตกลงหลานกับแม่ใหญ่ผู้ใดเท่าก็กันบัด